เจ๊มาทำอะไร มาทำอะไรเนี่ยเพชรบุรี
มากินผัดไทย
มาไกล ผัดไทยอะไร
ผัดไทยท่ายางไป
เหรอ
ไปลองกินกันมีรถมาบ้าง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปิดได้ปะ
มาไกลเฮ้ย มาเขากินอะไร
เหมือนเป็นเมืองเก่า ผัดไทยผัดไทย ทองม้วนไหม ดีครับ ไปเลย ฮะ นี่เต็มเลย
อะไรเนี่ย
คืออะไร เขียน
มันคือ
คืออะไร
คือตำนาน
ฮะ ร้านนี้ มันก็ร้านดังอยู่นะ
ผัดไทยอะไร
เห็นเขาบอกคนเยอะเมื่อวาน
แล้วผัดไทยอะไร
ไทยกุ้งสด สองร้อย
ไทยวุ้นเส้นทะเลผัดไทย
มีอะไรบ้าง
มีผัดไทยผัดไทยกุ้งสดเหรอ
นี่ร้านผัดไทยร้านดัง
ท่ายาง
ท่ายางเคยได้ยินนานละ ลองเลย เห็นเมื่อวานบอกเจอพี่คนบอกคนเยอะ ไม่ได้กิน
ได้มากินแล้วนะ
ไม่ได้มากินละ ไม่ค่อยมีคนเลย ลองดูจะเป็นอย่างไร
ไหนถั่วงอก
ไหนถั่วงอก
แอนกินถั่วงอกดิบแอนกินถั่วงอกสด
อันนี้อะไรผัดไทยกุ้งสด
กินแล้วนะ กุ้งสด นัดบีบมะนาวมันบีบให้
อ่าบีบ
มะนาวนัดอยู่ไหน
ไม่มี
ทำไมไม่มี อืมทำไมไม่มีมะนาว
ขอก็ได้
อืม
ดูดิจะอร่อยสมคำร่ำลือหรือเปล่า
แล้วนะ ใจเย็นๆตักไม่ได้
เป็นไง อร่อยไหม
เหมือนไทย
อร่อยไหม
นี่นะชิม มันก็ เส้นมันก็จะหนึบหนึบ
อืม
เส้นมันจะหนึบหนึบ หนึบหนึบ
อืมเส้นอร่อย
อืม
เส้นไม่เหมือนผัดไทยที่เคยกิน
ร้อน
อืม
เหนียวหนึบหนึบ
อืมจริงไม่ปรุงก็ได้นะอร่อยเลย
อืม
อร่อยแบบไม่ต้องปรุง
แล้วแต่ มันใส่มะนาวนิดราดใส่พริกหน่อยมันก็จะเผ็ด
อืมอืมเส้นอร่อยเส้นอร่อย ไปซื้อกลับบ้านนะ
อืม เหนียวหนึบใช่ไหม
อืม เส้นเหนียว อร่อยใช่ไหม
จะเหนียวหนึบแต่ว่าพี่นัทชอบกินเผ็ดๆ
อืมเส้นอร่อย
อืม
เส้นอร่อย
เหนียวเหนียวหนึบหนึบอร่อยดี
เส้นอร่อยไม่เหมือนผัดไทยที่เคยกิน อืม
อืม อืม
อร่อยสมคำล่ำลือ
ไม่เหลือ
เอ๊ะ เบิ้ลดีไหม
ได้
ขอเบิ้ลอีกจาน
จะได้สั่งมีผัดวุ้นเส้นก็มีไม่เอาหรอลองเส้นนี้ก็ได้ใช่
อืม
มีวุ้นเส้นด้วยนะ
สั่งมาเลย เบิ้ลดีกว่าอร่อย อืมอันนี้สั่งอะไรมาอีก
จะโรย พริกหน่อยไหมหรือไม่เอาเออนิดหน่อยเพราะว่ากำลังไอ้นี่กำลังอร่อย
แต่นี่ ลอง
โรยพริกหน่อย จะเผ็ดนิดๆกำลัง สำหรับคนชอบทานเผ็ด คลุกเลยนะ
คลุกเลย อืม
มันก็จะเป็นปลาหมึก แต่ว่า
ทะเลก็มีปลาหมึกกับกุ้งหรอมั้ง
ไม่มีกุ้ง
มีหอยปะ หอยไม่มีเป็นปลาหมึก
มันไม่ได้กุ้งไป
เมื่อกี้กุ้งสดอันนี้ ทะเลทะเลเพิ่มปลาหมึกเข้ามา
ได้
ลองชิม
แต่แอมไม่เมื่อกี้แอมบอกเขาเอาถั่วงอกไม่ไม่สด
อร่อยก็รสชาติเดียวกันแหละ น่าจะรสชาติเดียวกัน
อันนี้มันจะเน้นถั่วงอกเผ็ด ได้ไหม
อืมอร่อยอร่อย
ยังไงก็อร่อย
อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเยอะอันนี้แค่เติมพริกไปก็อร่อยละ
มันเป็นถั่วงอกดิบอ่ะ
อืมปลาหมึก อืม อ่า
มันต้องมีเครื่องเครื่อง
ผัดผัดไทยดูบ้านๆนะแต่ อร่อยตรงเส้นเนี่ย เส้นอร่อยจริง
เส้นสำคัญ น้ำพวก
อืม
นี่แหละ
เที่ยง
นี่เป็นไอ้นี่ขนม
อืม น้ำขนุน
เหม็นบ้าง
ก็แอบมากินนี่ไง
อันนี้อะไร อะไรนะคะ เราช่องหมดอันนี้อันนี้แมงลักอะไรอะคะ
เอาแล้วทั้งหมด
แมงลักกะทิค่ะ แมงลักกะทิ อร่อยเหมือนกันแหละใส่ช้อนในกระป๋องนะพี่ ช้อนในกระป๋อง
ช้อนผมบอกทำไม เอาขนุนไหมนะอันหนึ่ง
แมงลักอร่อย
อ๋อ
พี่นัทถือไป เดี๋ยวช้อนตัก
เออ ช้อนไหม ชนอะไร ชนทำไมชลบุรี
อันนี้
นี่อะไร
แมงลักกะทินะคะเนี่ย ว่าอร่อย เป็นแมงลักกะทิ
อืม
จะอ้วน จังหวัด
ชิมดูดิ เดี๋ยวชิมก่อน
อะไรวะ
ถ้าอร่อยเอามาแก้วหนึ่งกินสองแก้วเลย
ชิมซิชิม
อร่อยอร่อยเอาไปแก้วหนึ่ง กินเหมือนน้ำเต้าหู้อะ อืม
หอม
อันนี้ดำได้ไหมครับ
<laughs> ดังไม่ไหว
ขนุนนี่ดำได้ไหมฮะ ดำไม่ไหว
อร่อยอร่อยจริง นะคะ
อืม
อืม
วันปกติคนเยอะ
วันนี้เงียบเหรอ อ๋อเยอะ
เมื่อวานเห็นคนพัก
อ๋อเยอะไปแล้ว
ที่รีสอร์ทที่ไปพักมาเขาบอกเมื่อวานมารอไม่ได้กิน
ไม่ไม่มีไม่มีเก้าอี้นั่ง
มันมีที่นั่งเมื่อวานคนแน่น
ถึงว่าเรามาไม่ทันลูกชิ้นเนาะ
ครับ เดี๋ยววันหลัง รอบหน้ารอบหน้า
แวะมาใหม่ใช่ค่ะ
ครับ
อร่อย
<laughs> อืม
หมด
ดีนะมาเกือบพลาดแล้วเรา
เสียดายไม่ได้กินลูกชิ้น ลูกชิ้นหมูทอด
อ่า
มาไม่ทัน ตอนแรกว่าจะ
อันนี้เราจะไปไหนตอนเนี่ย
แล้วว่าจะต่อของหวานไม่มาละ
ฮะ กลับบ้านนะ
บ๊ายบายแล้วเดี๋ยวติดตามไปนะคะว่าคราวหน้าจะไปกินอะไรต่อ